ผมมีจุดเปลี่ยนในชีวิตในช่วงปี 2540 นะครับ มีผลในการทำงานครับ เกิดจากการป่วยไข้ครับ ผมเป็นฝีชันสูตรครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นเป็นปีครับ ในช่วงนั้นทำให้มีผลครับ ทำให้เราได้ตระหนักได้ไตร่ตรองกับชีวิตเรานักครับ หลังจากที่เราฟื้นขึ้นมาเนี่ย เราตกลงใจเราต้องทำอย่างสักสิ่งครับ ที่เหลืออยู่ครับกับชีวิต เราเห็นความบ่มั่นคง ความบ่เที่ยงครับ ที่มันเกิดขึ้นกับตั๋วเฮาเองเนี่ย ก็เลยเข้าไปเป็นห่มขาวครับ เพื่อศึกษาธรรมอยู่ในตี้วัดพระธาตุทุ่งตุ่มครับ และทำให้เป็นโอกาสที่ผมได้เข้าไปพบกับวัดวาอารามต่างๆ ในเขตพื้นที่ผมครับ มีส่วนเข้าไปกระตุ้น อันนี้เป็นวัดต้นกอกนะครับ ที่เข้าไปช่วยเปิ้นสำหรับการฟื้นฟู ให้เกิดการทำพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ทำอาคารต่างๆ ขึ้นมา เข้าไปศึกษาครับ ก็ช่วงนั้นจะห่มขาวครับ แล้วก็ทำให้เข้าไปในเรื่องของเฮือนครับ อันนี้กับท่านตุ๊แก้ววัดต้นกอกนะครับ ที่เริ่มต้นครับ อันนี้วัดศรีนวรัตน์ในยุคเริ่มต้นในช่วงปี 40 นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นโอกาส ที่ให้สัมผัสแล้วก็ตระหนัก ทำให้เข้าไปพิจารณาถึงคอนเซปต์อันสำคัญครับ เหมือนเราตั้งคำถามกับตัวเราเองครับ แล้วก็นึกถึงกระบวนการในเชิงแนวคิดทางพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นทั้งเป็นปรัชญาและก็ส่วนนี้ครับ โดยใช้กระบวนการทางศิลปะครับ เราคิดว่าถ้าจะเป็นไปอย่างแบบเดิมที่ผ่านมาเนี่ยบ่ได้แล้วครับ ก็เลยทุ่มเทลองทำงานศิลปะชุดหนึ่งครับ เป็นชุดแรกและเป็นชุดสำคัญในชีวิตนะครับ ชุดนั้นมีชื่อว่าพุทธานุสติครับ ใช้เวลาทำอยู่ 2 ปีครับ เขียนรูปหน้าพระ แล้วก็เอาไปแสดงเป็นปริศนาธรรมในเชิงเปรียบเทียบครับ ระหว่างธรรมะในความเป็นธรรมชาติ กับสิ่งที่เฮาสร้าง เฮาจัดสรรปรุงแต่งขึ้นมา ก็จะเป็นภาพนี้ครับ จะเป็นภาพลักษณะของ painting เข้าไปอยู่ใน landscape ครับ มีเงาสะท้อนที่เกิดขึ้นจากน้ำ อันนี้ทิวทัศน์ด้านหลังเป็นดอยสุเทพครับ เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้น เป็นเงาสะท้อนที่เกิดขึ้นจากน้ำครับ นี่คือผลงานในช่วงปี 2000 นะครับ 2541 จนถึง 43 ครับ ที่ทำอยู่แล้วก็ถูกนำไปจัดแสดง ร่วมกับกลุ่มศิลปิน ที่หอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ หลังจากนั้นก็ถูกเชื้อเชิญให้ไปแสดงที่หอศิลป์จุฬานะครับ หอวิทยานิทัศน์นะครับ ในปี 2000 ก่อนหน้านั้นครับ ได้เอาไปจัดแสดงที่วิหารวัดสวนดอกครับ เอาไปร่วมกับพิธีกรรมในวันมาฆบูชาครับ ก็เป็นการนำศิลปะออกไปนอกพื้นที่ อันนี้คุณหญิงจำนงศรี หาญเจนลักษณ์นะครับ ที่ช่วยเป็นประธานที่ หอศิลป์จุฬาในปี 2000 นะครับ หรือ 2543 ก็มีผลต่อเนื่องครับทำให้ทำแบบชุดหนึ่งขึ้นมา ชุดนั้นมีชื่อว่าอนัตตาตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนครับก็คิดว่าในการ ที่เราทำในลักษณะของ Sense of Place ที่เราเกิดขึ้นมาที่มันรวมภาพขององค์ประกอบทั้ง บรรยากาศ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะส่งผลถึง ความเป็น เรื่องของสติเรื่องของสภาวะสมาธิ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะไม่ใช่แค่ painting ครับมันมีการจัดวางเป็น installation ที่เกิดขึ้นนอกพื้นที่ครับอันนี้ก็ไปจัดแสดงที่ข่วง วัดสวนดอกก่อนนะครับ หลังจากนั้น ก็ถูกไปนำจัดแสดงที่หอศิลป์มช.ตะข่วงประตูต้าแปรครับเป็นเวลา ข่วงประตูต้าแปรนี่วางไว้2 อาทิตย์เลยนะครับ ครับเราจะเห็นว่าภาพเหล่านี้เนี่ย เป็นภาพที่ ถูกจัดเก็บไว้นะครับ ครับผมจะเป็นงานเพนติ้งขนาดใหญ่ครับ ลักษณะประกอบเป็นประติมากรรม ภายในเป็น เรื่องของธรรมะครับทางนอกเป็นวัสดุสมัยใหม่เป็นเล็กครับเป็นองค์ประกอบที่คอนทราสต์กันปล่อยให้ไปตามพื้นที่ตามเวลามีสนิมกัดกร่อน มันสะท้อนถึงสภาพสังคม ที่เกิดขึ้นครับระหว่าง แนวคิดใหม่กับแนวคิดเก่าแล้วก็ที่สำคัญกระบวนการนี้ ความว่าเป็นนอกพื้นที่ในยุคแรกๆของ ผมก็ได้รับการก้าวขวัญถึงครับอันนี้เป็นภาพที่มองเห็นครับแล้วก็จะมีแหมชุดครับเป็นชุดที่3ชุดสำคัญครับ ชื่อว่าอัตตาอนัตตาครับ งานชุดนี้ ไปเริ่มจากที่นี้ก่อนครับ ที่เวียงท่าการ โบราณสถานของสบตองครับ ก็เป็น สิ่งที่แทรกมาคือมีเงาสะท้อนครับมีรูป จิตรกรรมประกอบกันเป็นประติมากรรม ถูกนำไปจัดวาง และมีกระจกเงาสะท้อนสำหรับผู้ชม ที่สามารถเข้าไปในตัวงานครับมีส่วนร่วมเข้ามาและสะท้อนเกิดขึ้นมาครับสิ่งเหล่านี้ก็เอาไปแสดง ต่อเนื่องครับไปแสดงที่หอศิลป์จามจุรี ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ อันนี้ภายในห้องจัดแสดงนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ยังทำผลงานต่อเนื่องเป็นชุดที่4ครับก็จะเห็นว่า ในพื้นที่แค่ตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของมันยังมีความเกี่ยวเนื่องกับหอศิลป์ยัง บ่ไก่กับวงการเท่าใดครับก็ยังเป็นนอกพื้นที่บ่ได้แต่ยังเป็นกลางแจ้งแต่ยังไม่ได้เข้าร่วมกับในส่วนของชุมชนนี้เป็นงานแรกครับงานนี้ ชื่อว่าวิหารประชาชนครับมันมีกรณีในเรื่องของวิหารมีการถกเถียงกันเยอะในตอนนั้นครับก็เลยสเก็ตงานลงเป็นรูปสามเหลี่ยมครับสามเหลี่ยมนี้แสดงได้ถึงความเป็นเพศแม่ หรือเป็นหน้าบันเป็นอย่างครับผมไปจัดวางไว้ที่ ท้องนาผืนสุดท้ายของจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับด้านในเป็น รูปของ พระดินปั้นครับเป็นเรื่องศรัทธาความเชื่อแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเอาไปตั้งเป็นเชิงปริศนาธรรมให้ผู้คนเข้าไปมีเงาสะท้อนของ กระจกมีเรื่องราวของ เหมือนที่คนเป็นปริศนาธรรมครับที่สำคัญคือในกระบวนการที่เราทำในวันเปิดเนี่ยเราทำ เหมือนการจัดงานปล่อยหลวงบ้านเราครับ มีริ้วธง มีการละเล่นการแสดงเหมือนจัดงานปล่อยหลวงครับมีซอ มีฟ้อน มีเด็กๆมาแสดงออก นี่ครับ จะมีฟ้อนโต จะมีซอและก็มีร้านชุมชนต่างๆครับก็เป็นกระบวนการอันนี้ก็จะมี คนมาแอวมาเยี่ยมครับ โดยความตั้งใจบ่ตั้งใจกันได้ปะครับ นะครับ ที่ ท้องนาที่ สี่แยกไม่เหียตัดใหม่นะครับ เขาก็จะมีครับเข้ามาถึงชุดที่4ครับหลังจากที่พัฒนาชุมชนแล้ว เป็นชุดที่5ครับ ก็เลยว่าทำให้มันเป็นงานที่มาอันเดียวกันกับชุมชนครับงานนี้ก็เลยทำชื่อว่าสังฆานุสติฮู้คิงกอขึ้นพอให้ดีที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าป่าซางนะครับ ก็ทำเป็นเจดีย์ไม้ไผ่ครับและเป็นบูรณาธิฐานของสังฆานุสติครับเอาไปร่วมจัดงาน กับทางวัด ทางอบต.ท้องถิ่นแล้วก็จะมีเจ้าบ้านมา มี ฟ้อนลำ ฟ้อนเล็บฟ้อนต่างๆครับอันนี้ท่านประธานครับแล้วก็ตัวผมเอง ที่บริเวณลานข่วงของพระพุทธบาทตากผ้าในงานสรงน้ำพระธาตุ พระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับอันนี้ก็จะมีการแสดงต่างๆครับ มาหลากหลายครับ ก็จะเป็นงานใหญ่ครับ ก็อยากจะให้ในส่วนของ กระบวนการจะทำอย่างไรก็เป็นยุคเริ่มต้นที่เข้าไปหาชุมชนครับเนี่ยจัดในวันที่26ถึง 30 พฤษภาคมครับ 2548 ครับ เราก็จะมีการพิธีกรรมในการเดินวนรอบ นี่เป็นพระที่ร่วมงานครับเป็นบรรยากาศในวันนั้น ครับผม ก็ นี่เป็นกระบวนการที่อู้ถึงหลังจากนี้ครับ หลังจากนี้ก็คือชุมชนชาวบ้านที่ไปร่วมงานครับวันนี้มีการเลี้ยง ของ ชาวบ้านมาช่วยงานเนี่ยครับอันนี้ก็เป็น มิตรสหายวงการศิลปะครับท่านวิจิตร ดร.วิจิตรคุณอีฟจะมีพี่หงีอยู่ด้านหลังครับ ได้ไปร่วมงานครับสำหรับวันนี้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น นับว่าในช่วงปี 2540 ถึง 50 นะครับเป็นยุคสำคัญครับที่มีผลงาน 5 ชิ้น ที่ใช้แนวคิดในเชิง installation จัดวางในเชิงพุทธศาสนาออกมา 5 ชุด และก็เป็นต้น นำพามาในยุคต่อมาในเรื่องของศิลปะชุมชนที่เข้าไปในเรื่องพื้นที่และชุมชนครับ